เทศอินเดียแล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย เศษจึงได้สิ้นสุดลงเพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริง คือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้
เราเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทางมุ่งตรงไปทางด้านทิศตะวันตกที่นี่ก็คือชมพูทวีปหรือประเทศอินเดียในปัจจุบันนี้จุดที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือศูนย์กลางการศึกษาของพุทธศาสนาที่รุ่งเรืองมายาวนานพันกว่าปี ที่นี่ก็คือมหาวิทยาลัยนาลันทานั่นเอง เป็นคลังปัญญาทางด้านพุทธศาสนาเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่โดดเด่นที่สุดในอินเดียและของโลกในสมัยโบราณและเป็นแหล่งสุดท้ายของพุทธศาสนาก่อนที่จะสูญสลายจากประเทศอินเดียด้วย เราเดินทางไปวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอากาศก็ยังไม่ร้อนมากบริเวณด้านหน้าของมหาวิทยาลัยนั้นก็มีบรรดาพ่อค้าแม่ขายมาขายข้าวขายของเต็มไปหมดเลยทีเดียวเป็นบรรยากาศที่คึกคักมากมีถั่วมีอาหารหลายชนิดเราก็จะถือโอกาสเข้าไปชมด้านในสำหรับคนไทยนั้นค่าเข้าชมราคาเท่ากับคนอินเดีย แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาตินั้นก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย รูปีส่วนคนอินเดียก็ประมาณ ยี่สิบห้า รูปีเท่านั้น เราก็ได้อาศัยอุบาสกสุเรศอุปาสกเป็นคนนำทางก็เป็นคนท้องถิ่นที่นี่เป็นชาวพุทธหลังจากที่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็เดินตามถนนที่ทางการก็ดูแลทำความสะอาดเป็นอย่างดี สองฝากฝั่งก็มีต้นอโศก ที่ปลูกไว้อโศกที่นี่เป็นสายพันธุ์ที่แตกกิ่งก้านสาขาป้ายตรงนี้บอกว่าห้ามเด็ดดอกไม้ก็ยังไม่มีดอกไม้ให้เด็ดเลย จากนั้นเราก็เดินทางเข้าไปในเขตมหาวิทยาลัยนาลันทาซึ่งก็กว้างใหญ่ได้รับการดูแลอย่างดีเลยทีเดียวในพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยคำว่านาลันทามีอยู่ ยี่สิบสอง คำในอรรถกถามีอยู่ หก คำคำว่านาลันทาลอจุลานั้นมีอยู่ เก้า คำอรรถกถามีอยู่ หก คำและคำว่านาลกะในอรรถกถามีอยู่ สิบสี่ คำสรุปว่าคำว่านาลันทานั้นสามารถเขียนได้ทั้งสามอย่างนั่นก็คือนาลันทาลอลิงนาลันทาลอจุลาและนาลกะนั่นเองความหมายก็คือที่เดียวกันแห่งนี้ปัจจุบันเรียกว่าบารากร ตามชื่อของหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ข้างๆอำเภอนาลันทารัฐพิหารประเทศอินเดียห่างจากนครราชคฤห์สิบหกกิโลเมตรห่างจากปัตตนะแปดสิบสามกิโลเมตรมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมีความโดดเด่นทางด้านศูนย์กลางการศึกษาในสมัยโบราณในที่สุดองค์การยูเนสโกก็เลยได้ยกนาลันทาให้เป็นมรดกโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือปีคศ สองพันสิบหก มานี้เองถ้าพูดถึงนาลันทามีอยู่สามที่ในปัจจุบันนี้หนึ่งก็คือนาลันทาเก่า ก็คือซากมหาวิทยาลัยนาลันทาที่เรากำลังยืนอยู่ขณะนี้มีเนื้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบไร่โดยประมาณสองสถาบันนาลันทาก่อตั้งโดยหลวงพ่อเจกัสสปะมีพื้นที่ยี่สิบแปดไร่เศษสามก็คือมหาวิทยาลัยนาลันทาอยู่ที่เมืองราชคฤห์ตั้งใหม่ไม่นานนี้เองมีเนื้อที่มากกว่าเพื่อนก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ไร่ จากนั้นเราก็เดินทางมาถึงป้ายตรงบริเวณตรงกลางแห่งนี้ Archaeological Survey of India หน่วยงานสำรวจทางด้านโบราณคดีของอินเดียข้างล่างก็เขียนว่านาลันทาผู้คนก็มักจะมายืนถ่ายรูปตรงนี้แม้จะปลูกไม้ประดับไว้ก็ถูกคนเหยียบจนกระทั่งว่าเจ้าหน้าที่ก็น่าจะยอมแพ้ พื้นที่ในปัจจุบันนี้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบไร่แต่ว่าในอดีตนั้นกว้างใหญ่ไพศาลมากท่านทั้งหลายคำนวณว่าไม่ต่ำกว่าสิบหกกิโลเลยทีเดียวสำหรับความยาวความกว้างก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบกิโลเนื่องจากว่าบรรจุพระสงฆ์มากถึงจำนวน หนึ่งหมื่น รูปในยุคที่รุ่งเรืองสภาพภายในบริเวณต้นไม้ทุกต้นที่นี่ก็จะถูกทาสีขาวเพื่อสามารถมองเห็นได้ถนัดชัดเจนบรรยากาศก็ค่อนข้างร่มรื่น ก็ได้ถือโอกาสเสวนาสนทนากับอุบาสกสุเรศอุบาสกไปด้วยก็เป็นอุบาสกที่รู้จักกันมานานเกือบยี่สิบปีตั้งแต่อาตมามาเรียนใหม่ๆเนาะตอนนี้ต่างคนก็ต่างแก่ไปพอสมควรเมื่อผ่านประตูเหล็กตรงบริเวณนี้แล้วก็จะมีป้ายเขียนไว้ทั้งสองฝากฝั่งก็คือทั้งภาษาฮินดีและภาษาอังกฤษฝั่งทางด้านซ้ายก็จะเป็นภาษาอังกฤษส่วนฝั่งทางด้านขวาก็จะเป็นภาษาฮินดีเขียนไว้ให้ผู้คนได้อ่านแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้อ่านเดินๆผ่านๆกันไปมา จากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายเข้าไปชมภายในบริเวณด้านในก็จะผ่านประตูตรงนี้ประตูตรงนี้ไม่ใช่ประตูสมัยโบราณจากบันทึกของพระอาจารย์อี้จิงพระสงฆ์จีนระบุว่าทางเข้ามหาวิทยาลัยนาลันทานั้นประตูใหญ่จะอยู่ที่ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกส่วนประตูที่เราเห็นขณะนี้ก็เป็นประตูชั่วคราว อิฐที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็มีการเสริมเพิ่มเติมมาหลายยุคหลายสมัยถ้าอิฐไหนที่ชิดกันก็แสดงว่าเป็นของโบราณถ้ามีพื้นที่ให้ฉาบปูนก็แสดงว่าเป็นของใหม่ที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามานี่คือมหาวิทยาลัยนาลันทาสถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพุทธศาสนาในประเทศอินเดีย เบื้องต้นเรามาทราบความเป็นไปเป็นมาของชื่อก่อนคำว่านาลันทามีความหมายว่าอย่างไรจากบันทึกของพระอาจารย์เสวียนจ้างหรือพระถังซัมจั๋งและพระอาจารย์อี้จิงพระสงฆ์จีนที่เดินทางมาศึกษาที่นาลันทาต่างก็บันทึกไว้มีสองความหมายก็คือความหมายที่หนึ่งก็คือเป็นชื่อของพระยานาคมีนามว่านาลันทาความหมายที่สองก็คือแปลว่าไม่เบื่อในการให้ทานเนื่องจากว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราในอดีตชาติที่ผ่านมาได้เกิดเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองนี้มีพระราชหฤทัยใฝ่ในการให้ทานอยู่ตลอดเวลาผู้คนจึงได้ยกย่องว่าเป็นผู้ไม่เบื่อในการให้ทาน ก็มีสองความหมายหลักๆแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าที่นี่คือนาลันทาเราสามารถรู้ได้จากสองหลักฐานคือ หนึ่ง เพราะกำหนดหมายจากบันทึกของพระอาจารย์เสวียนจ้างและพระอาจารย์อี้จิง ให้ข้อมูลดังนี้ พระอาจารย์เสียนจ้างเดินทางจากราชคฤห์มาทางทิศเหนือสามสิบลี้ก็พบนาลันทาทิศทางนั้นถูกต้องก็คือทางทิศเหนือของราชคฤห์แต่ว่าจำนวนลี้นั้นก็อาจจะเพี้ยนไปบ้าง สอง พระอาจารย์อี้จิงบันทึกว่าจากต้นพระศรีมหาโพธิ์เดินทางไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือเกียรติโยชน์ก็คือหนึ่งร้อยสิบสองกิโลเมตร ก็มาถึงนาลันทา ทิศทางนั้นถูกต้องก็คือ นาลันทานั้นอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของพระศรีมหาโพธิ์ขณะที่ปัจจุบันนั้นวัดโดยตรงจากต้นพระศรีมหาโพธิ์มาที่นี่ประมาณแปดสิบห้ากิโลเมตรระยะทางก็ถือว่าใกล้เคียงกันเพราะสมัยก่อนก็คงจะไม่มีถนนตรงอย่างนี้ลัดเลาะไปตามไหล่เขาภูเขาทุ่งไร่ปลายนานอกจากหลักฐานด้วยระยะทางของพระสงฆ์จีนทั้งสองรูปแล้วหลักฐานที่สำคัญก็คือมีการขุดค้นพบทางโบราณคดีโดยเฉพาะตราประทับกวางหมอบและธรรมจักรข้างล่างเขียนเป็นอักษรเทวนาครีเขียนว่าศรีนาลันทามหาวิหาริยะอารยะภิกขุสังคัสยะแปลว่าของคณะสงฆ์ในมหาวิหารอันมีนามว่านาลันทาอันประเสริฐมีจำนวนถึง หนึ่งพัน กว่าชิ้นเลยทีเดียวรวมทั้งจารึกที่ฐานพระที่ระบุว่าเจ้าภาพได้สร้างถวายพระพุทธรูปถวายอารามนาลันทาแห่งนี้ก็มีอีกหลายชิ้น นาลันทามีความสำคัญอย่างไร หนึ่ง เป็นบ้านเกิดของพระสารีบุตรและเป็นที่นิพพานของท่าน สอง เป็นบ้านของเศรษฐีผู้มีนามว่าทุสสะปาวาริกะเศรษฐี เศรษฐีท่านนี้ได้สร้างอารามนามว่าปาวาริกัมพวันถวายต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย สาม เป็นศูนย์กลางการศึกษาของพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอินเดีย สี่ เป็นสถานที่รักษาพุทธศาสนาจนกระทั่งวาระสุดท้ายก็คือประมาณพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเศษพศหนึ่งพันถึงพศหนึ่งพันหกร้อยเศษนับเป็นยุคที่นาลันทารุ่งเรืองสุดขีดมีพระสงฆ์จำพรรษาทั้งภายในและเดินทางไปมาเรียนหนังสือที่นี่ถึง หนึ่งหมื่น รูป ชื่อเสียงกระจรกระจายทั่วทั้งเอเชียมีพระสงฆ์จากจีนเกาหลีทิเบตเนปาลอัฟกานิสถานเอเชียกลางและอินโดนีเซียเข้ามาศึกษาที่นี่เป็นจำนวนมาก นาลันทาในสมัยพุทธกาลนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยเสด็จมาที่นี่และได้ทรงแสดงสี่สูตรก็คือ หนึ่ง เกวัตสูตรแสดงธรรมแก่เกวัตตคหบดีชาวเมืองนาลันทา สอง นาลันทสูตรแสดงธรรมโปรดอุบาลีคหบดีชาวเมืองราชคฤห์ สาม ภูมกะสูตรแสดงธรรมโปรดนายบ้านผู้มีนามว่าอสิพันธกบุตร สี่ อุปาลิวาทสูตรแสดงธรรมโปรดทีฆตปัสสีนิครนที่ปาวาลิกัมพวันเมืองนาลันทาแห่งนี้ วิชาที่เรียนนั้นนาลันทามีรายวิชาที่เรียนมากมายหนึ่งก็คือพระไตรปิฎกและอรรถกถาของพุทธศาสนาทั้งสิบแปดนิกายล้วนมีการศึกษาที่นี่ทั้งสิ้น สอง ตรรกศาสตร์ สาม พระเวท สี่ เหตุวิทยา ห้า สัพทวิทยา หก กิกิจสาวิทยา เจ็ด สางขยะ อธิการบดีของมหาวิทยาลัยนาลันทาที่สำคัญก็คือ หนึ่ง พระนาครชุน สอง พระศรีรพัฒน์ สาม พระปรัชญาประภา สี่ พระชัยประภา ห้า พระรัตนสิงห์ หก พระวีระเทพ เจ็ด พระราหุลศรีพัฒน์ ความจริงนั้นก็อาจจะมีมากกว่านั้นแต่ที่สามารถสืบค้นหลักฐานได้ก็มีทั้งหมดเจ็ดรูป หลังจากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายลอดประตูทางเข้าไปฝั่งทางด้านขวาเนี่ยก็มีไม้ตอนนี้ก็ทรุดโทรมแล้วล่ะกั้นทางไม่ให้ขึ้นไปสมัยก่อนนี่เดินขึ้นไปข้างบนได้ส่วนอิฐที่ปูพื้นนั้นเป็นของใหม่ของเก่าก็พังทลายตามกาลเวลาถ้าอยากรู้ว่าอิฐตัวไหนเก่าใหม่ก็ให้ดูที่ช่องของอิฐถ้าชิดกันนั้นก็แสดงว่าเป็นของใหม่เนื่องจากกรรมวิธีในการก่ออิฐในสมัยโบราณไม่ได้ใช้ปูนขาวหรือปูนซีเมนต์ในการก่อเหมือนปัจจุบันนี้จึงไม่ต้องมีพื้นที่มากอิฐจึงมีลักษณะชิดกันจากนั้นเราก็จะทะลุประตูเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง มาถึงตรงนี้ก็จะมีแพลนนั้นก็คือแนวของวิหาร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หลักๆก็มีทั้งหมดอยู่แปดแต่ว่าก็กระจายอีกหลายพื้นที่รวมแล้วสิบสองวิหารก็คือที่อยู่ของพระสงฆ์รวมทั้งที่เรียนหนังสือด้วย นำพาท่านทั้งหลายมาชมตรงบริเวณนี้ก่อนซากของสถูปตรงนี้เนี่ยก็จะมีฐานของพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่แต่ทุกวันนี้พระพุทธรูปนั้นพังทลายตามกาลเวลาเนื่องจากเป็นดินเหนียวเหลือร่องรอยแค่ฐานเท่านั้นส่วนด้านในสุดนั้นก็มีหินแกะสลักเป็นพระพุทธรูปเล็กๆเก็บรักษาไว้ภายในบริเวณด้านในที่ทุกท่านเห็นขณะนี้ก็คือฐานของพระพุทธรูปที่ประดิษฐานภายในสถูปแห่งนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้นาลันทายังไม่จบ ขอเรียนเชิญทุกท่านติดตามในตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบต่อไป ขอเจริญพร